ฉบับที่2สิครับน่าสนใจ
ค่ะ
เป็นของน้องผู้หญิงนะครับบอกว่าชอบเพื่อนนักเรียนชายคนหนึ่งรู้จักกันมาตั้งแต่ม.1 นะครับแต่เริ่มมาชอบตอนม.4 ผู้หญิงนี่ใช้เวลานานหน่อยนะครับแต่ไม่ได้บอกว่า ชายหนุ่มรู้ตัวไหมเขาบอกว่ากลัวครับกลัวเขารู้ตัวอายนะครับเพราะว่ากลัวคนจะบอกว่าชอบเพื่อนห้องเดียวกัน
แหมตอนนี้บอกว่าเวลาเห็นน้องคนนี้เห็นเขาคุยกับผู้หญิงคนอื่นในห้องอะนะคะ ก็จะรู้สึกโกรธรุนแรงมาก เคยมีครั้งหนึ่งโกรธเขาอาทิตย์หนึ่งก็เพราะว่าเรื่องที่เข้าไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นอีกอะนะคะคำถามก็คือหนูควรจะบอกเขาดีไหมคะว่าหนูชอบเขาแล้วเขาคิดยังไงกับหนูคะเขาจะเกลียดหนูไหมที่ชอบเพื่อนด้วยกันเขาจะรู้สึกยังไงกับเราอะไรเงี้ยมันจะเกลียดไหมถ้าเราบอกความในใจทุกอย่างที่เรามีต่อเขาคือเราปิ๊งเขาอะนะคะแล้วก็อยากจะรู้ว่าเขาชอบผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าคุณหมอคิดว่ายังไงคะในฐานะผู้ชายมุมมองของผู้ชาย
นะครับผมว่าอาจจะต้องตอบ2ประเด็นประเด็นที่1ในฐานะที่ผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดมีผู้หญิงที่ดีๆน่ารักสักคนหนึ่งเนี่ยมาบอกชอบเราเราก็จะมีความรู้สึกดีครับ
ค่ะ น่าจะปลื้มนะคะ
รู้สึกว่าเราปลื้มครับ อย่างน้อยก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาชอบเราไอ้เรื่องไปมองว่าเธอเป็นคนน่ารังเกียจเนี่ยผมคงไม่มองอ่ะผมว่าผู้ชายส่วนใหญ่ก็คงไม่มองเพราะถ้าเกิดมองอันนั้นผมว่าความเป็นสุภาพบุรุษที่คุณพ่อคุณแม่สอนมาเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยดีนักนะครับนะเพราะฉะนั้นโอ้โหอุตส่าห์มีผู้หญิงมาชอบผมว่าคืนนี้กลับบ้านนอนไม่หลับเลยนะครับแล้วก็
ใช่ ใช่ นอนอมยิ้มค่ะ
เราก็คงเป็นปลื้มนะแต่ว่าเราจะสร้างสัมพันธภาพอะไรต่อมันก็อีกเรื่องหนึ่งเพียงแต่ว่าผู้หญิงมาบอกเรามันก็ไม่น่าเกลียดนะครับแต่ว่าเราก็การประพฤติปฏิบัติหลังจากนั้นอาจจะบอกได้ทีนี้บอกว่าเขาชอบผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็คงตอบเหมือนกันนะครับว่าก็อาจ จะสนิทกันคุยกันได้ต่างๆไอ้การที่จะพัฒนาจากความชอบของวัยรุ่นเนี่ย
อืม ค่ะ
ไปเป็นความรักมันต้องใช้เวลานานจริงไหมครับในวัยนี้ไอ้เรื่องชอบกันไม่น่าจะเสียหายอะไรคุณอรสมว่าไงครับ
ค่ะ ก็คิดว่าจริงๆแล้วเรื่องจะชอบเรื่องของอาการปิ๊งเนี่ยนะคะคือไอ้ความรักแบบปักจิตปักใจสำหรับวัยรุ่นเนี่ยเขาบอกว่ามันก็คงยังไม่เกิดอะนะคะอาจจะเป็น puppy love แล้วก็เห็นแล้วปิ๊งๆๆสเปกนี้ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยฉันชอบสเปกนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วถามว่าแหมมันรู้สึกน้องเขาก็อึดอัดใจมากเลยนะคะคือแบบแอบปิ๊งเขาเนี่ยแล้วก็เอ๊ะควรจะไม่มั่นใจเอ๊ะจะบอกดีไม่บอกดีแต่ว่าในความคิดตัวเองเนี่ยนะคะมีความรู้สึกก็เหมือนอย่างที่คุณหมอพูดอะนะคะว่า
ครับ
เอ๊ะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องน่าเกลียดความรู้สึกดีๆที่เรามีให้ใครเป็นเรื่องปกติสมัยตัวเองยังวัยรุ่นเนี่ยนะคะยังเคยนะเคยปิ๊งผู้ชายก่อนนะสเปกเนี้ย
ใช่ ใช่ อืม อืม
ฉันชอบก็ยังเคยค่ะสารภาพว่าสนใจนะอะไรเงี้ยพี่ดูน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยนะ
อืม อืมอืมอืม
ก็กล้าหาญชาญชัยดีแต่ว่าเราก็มองว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายก็ต้องดูอะนะคะอย่างที่ว่าแล้วก็ถ้าจะรู้สึกอึดอัดใจนะก็สารภาพก็บอกเขาได้ว่าเรารู้สึกดีๆกับเขานะคะแล้วก็ ดูเข้าไปนะคะก็ไม่น่าเกลียดหรอกนะคะแต่ว่าบอกแบบธรรมชาติธรรมชาติค่ะอาจจะอายนิดๆอะไรก็คงไม่เป็นไรก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง
นะครับนี่ม .4 แล้วนะครับผมว่าม.4
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็อายุเยอะพอควรแล้วนะครับสำหรับน้องๆคงไม่วัยรุ่นมากนักแล้วนะครับนะคงสัก16
ค่ะ ใช่
17แล้วนึกออกไหมครับนะก็น่าจะพอคุยกันรู้เรื่องแหมมันปิ๊งตั้งแต่ม .1 นี่บอกว่าเรามาเป็นเพื่อนสนิทกันก่อนดีไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เสียหายนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ต้อง ทำใจว่าถ้าเกิดเขายังไม่ปิ๊งเขาไม่ปิ๊งเราก็ไม่เป็นไรคือไม่ใช่ว่าพอเขาไม่ปิ๊งแล้วแบบร้องห่มร้องไห้โฮอะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้องรู้ปฏิกิริยาที่จะตอบกลับมาด้วยว่าเป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนสิทธิ์ของเราเราชอบเขาสิทธิ์ของเขาเขาอาจจะชอบเราหรือไม่ชอบอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ปกติธรรมดานะคะค่ะ
แต่ผมกังวลนิดหนึ่งครับคุณอรสมว่าในกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเจอผู้ชายที่น่ารักผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษก็คงไม่มีปัญหาถ้าเกิดว่าไปเจอผู้ชายที่เป็นพวกหลอกลวง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ พวกนักฟันที่ไม่ได้เรียนทันตแพทย์เนี่ยนะคะค่ะ
ว่าหวังฟันแล้วทิ้งเนี่ย พวกที่เขาเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษเขาเรียกพวกฟันเด็กนะครับไม่เป็นหมอฟันฟันเด็กเนี่ยนะ
อะฮะ อะฮะค่ะ
ลำบากนะครับจะทีนี้
ค่ะ
เป็นผู้หญิงเนี่ยมันจะต้องดูพวกนี้ให้ออกใช่ไหมครับ
คือเด็กบางคนเนี่ยเขาก็ดูไม่ค่อยออกก็มีนะคะถ้าเขาเป็นเด็กที่ไม่เชี่ยวหรือไม่เปรียวหรือประสบการณ์ชีวิตอะไรในเรื่องการคบเพื่อนต่างเพศน้อยเนี่ยอันนี้เราก็คิดว่าก็ต้องดูเหมือนกันถ้าว่าเป็นเด็กชนิดที่ว่าผู้ชายเปรียวมากนี่ก็อันตรายเหมือนกันอะนะคะ
ใช่ไหมครับ
ก็ลองค่อยๆดูไปก่อน
เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
เราจะไปบอกว่าชอบผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
เราคงบอกว่าเราชอบ
ใช
แต่เราคงไม่ต้องแสดงเราจะต้องแสดงตัวว่าเรารักนวลสงวนตัวด้วยใช่ไหมครับไม่ว่าถ้าเกิดว่าเขาจะมาชวนเราไปในเรื่องอื่นเนี่ยซึ่งเกินเลยความเป็นเพื่อนหรือการมีสัมพันธภาพนั้นต้องหัดปฏิเสธใช่ไหมครับไม่
่ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใช่ทำให้ใจเราตามไปใช่ไหมครับ
Say no ไว้ก่อน
say no แบบเรื่องนั้นแต่ say yes for love
ใช่แล้ว ใช่แล้วใช่ใช่แล้วค่ะ
say no for sex ใช่ไหมครับใช่ไหมครับน้องๆเห็นไหมครับ
ค่ะ
คุณอรสมให้ข้อคิดที่ดีนะครับ say yes for love นี่นะครับบอกโอเคสำหรับความรักเนี่ยไม่เป็นไรแต่ต้อง say no ไว้ก่อนนะครับสำหรับความสัมพันธ์ทางเพศเพราะยังไม่ถึงเวลาใช่ไหมครับ
ยังไม่ถึงเวลาก็ความรักสวยงามนะคะ
ครับ
สวยงามเหมือนดอกไม้บานใช่ไหมคะคุณหมอแต่ว่าเซ็กซ์เนี่ยถ้ายังไม่พร้อมเนี่ยโอ้
นะครับ ครับ
มันอันตรายเหลือเกินค่ะ
ครับ
Mambo number 5.